จะเกิดอะไรขึ้นถ้าป่าไม้ทั้งหมดหายไป ป่าไม้คือหัวใจของธรรมชาติ เป็นแหล่งผลิตออกซิเจน เป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตนับล้านสายพันธุ์ และเป็นตัวช่วยสำคัญในการควบคุมสภาพภูมิอากาศ แต่ลองจินตนาการว่าถ้าป่าไม้ทั้งหมดบนโลกหายไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นจะน่ากลัวแค่ไหน ก่อนจะพูดถึงผลกระทบเรามาดูกันว่าป่าไม้ทำอะไรให้กับโลกของเราบ้าง ผลิตออกซิเจน ป่าไม้สร้างออกซิเจนที่เราหายใจ โดยเฉพาะป่าอเมซอนที่ถูกเรียกว่าปอดของโลก ดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ ป่าไม้ช่วยลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า สัตว์นับล้านสายพันธุ์อาศัยอยู่ในป่าไม้ รักษาสมดุลของน้ำและดิน ป่าไม้ช่วยป้องกันการพังทลายของดินและการเกิดน้ำท่วม ถ้าป่าไม้ทั้งหมดหายไปสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นคือ การลดลงของออกซิเจน ปริมาณออกซิเจนในชั้นบรรยากาศจะค่อยๆ ลดลง ซึ่งส่งผลต่อการหายใจของสิ่งมีชีวิต การเพิ่มขึ้นของคาร์บอนไดออกไซด์ เมื่อไม่มีต้นไม้ดูดซับคาร์บอนก๊าซเรือนกระจกจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้โลกอบอุ่นขึ้น การสูญพันธุ์ของสัตว์ป่า สัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าจะสูญเสียที่อยู่อาศัย และไม่สามารถปรับตัวได้ทัน การหายไปของป่าไม้จะส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของเรา การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ โลกจะร้อนขึ้นน้ำแข็งขั้วโลกจะละลายเร็วขึ้น ทำให้ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้น วิกฤตอาหารและน้ำ เมื่อระบบนิเวศเสียสมดุลพืชผลทางการเกษตร จะลดลงและน้ำสะอาดจะขาดแคลน การสูญเสียทรัพยากรธรรมชาติ วัสดุจากป่าเช่นไม้ สมุนไพร และผลผลิตทางธรรมชาติ จะหมดไปส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมหลายประเภท เมื่อเวลาผ่านไปโลกจะเผชิญกับผลกระทบที่รุนแรงมากขึ้น ความเสื่อมโทรมของดิน ดินที่ไม่มีรากไม้ยึดไว้จะถูกกัดเซาะจนไม่สามารถใช้ปลูกพืชได้อีก การเปลี่ยนแปลงในระบบนิเวศ ห่วงโซ่อาหารจะเสียสมดุลอย่างรุนแรงสัตว์บางชนิดอาจสูญพันธุ์ สุขภาพของมนุษย์ การขาดแคลนออกซิเจนและผลกระทบจากมลพิษทางอากาศ จะทำให้โรคทางเดินหายใจเพิ่มขึ้น แม้สถานการณ์นี้จะดูน่ากลัวแต่เรายังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ การปลูกป่า การปลูกป่าใหม่ และฟื้นฟูพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมจะช่วยลดผลกระทบนี้ การใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน การลดการตัดไม้ทำลายป่าและเลือกใช้วัสดุทางเลือก การร่วมมือระดับโลก ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการรักษาป่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลองค์กรหรือประชาชน ป่าไม้คือขุมทรัพย์สำคัญที่เราต้องดูแล หากเราปล่อยให้มันหายไปผลกระทบจะไม่ใช่แค่กับธรรมชาติ แต่จะส่งผลถึงมนุษยชาติทั้งโลกคุณล่ะคิดว่า เราควรเริ่มต้นดูแลป่าอย่างไร คอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณและอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาที่น่าสนใจแบบนี้อีก